ค่ะสวัสดีค่ะ มาพบกับแม่ค้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ 0804141669 0850876581 ค่ะ รถไถมือสอง และอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถจังหวัดอุดรธานีค่ะ เย็นวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ L5018 คันนี้จดทะเบียนปี 62 ค่ะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าค่ะ ผานดันดินค่ะ แล้วก็ทางเราใส่ใบเกตให้ใหม่นะคะ แล้วก็มีใส่ยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่ค่ะ เครื่องเดิมคลัตช์เดิมค่ะ ยางหลัง 75-80% ใส่หางให้ใหม่ด้วยนะคะ DP 5245 ค่ะ ของบริษัทตาเพชรนะคะ ตัวนี้เป็นด้านท้ายค่ะ สีเดิมนะคะ ด้านท้ายสีเดิมค่ะ ชุดไฟท้ายไฟเลี้ยวมาจากเจ้าของเดิมนะคะ พวกไฟส่องผานต่างๆค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 439,000 บาทค่ะ 439,000 บาทนะคะ เบาะค่ะ ช่วงใต้เบาะค่ะ ทางเราเก็บสีเก็บสเปรย์นิดหน่อยนะคะ มันมีรอยถลอกบ้างค่ะ พวกชุดของเหลวทางเรายังไม่ทันได้เปลี่ยนให้นะคะ ต้องมีลูกค้าจองไหมคะ ถึงจะเปลี่ยนพวกชุดของเหลวค่ะ อันนี้ค่ะพวกข้างบนนี้สีเดิมค่ะ เก็บสีเฉพาะตัวชุดใบดันดินด้านล่างนะคะ นอกนั้นสีเดิมหมดค่ะ เก็บสเปรย์เป็นบางส่วนนิดๆหน่อยๆค่ะ ล้อกระทะสีเดิมค่ะ 439,000 บาทนะคะ แล้วก็มีบริการจัดส่งให้ฟรีในระยะ 1-300 กม.ด้วยค่ะ แต่ว่ามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะคะปะค่ะ อันนี้เฮียนะคะ เจ้าของร้านค่ะ <laughs> ไม่ได้อยู่บ้านหลายวันนะคะ เลยไม่ได้เอารถลงมารีวิวค่ะ ไม่ค่อยได้อยู่เนาะค่ะ 50 ตอนนี้ที่ร้านเหลือคันเดียวนะคะ นอกนั้นติดจองแล้วก็ทยอยจัดส่งไปจะครบทุกบ้านแล้วนะคะ พรุ่งนี้มีจัดส่ง 50 101 คันหนึ่งค่ะ ผานให้ใบ 24 เลยนะคะ ของตราเพชรสินค้าดีมีคุณภาพมาตรฐานส่งออกค่ะ L5018 ตัว DT ปี 62 ค่ะ และก็อีกคลิปหนึ่งจะรีวิวเป็นยันมา YM51 ตัวนี้ใบเกตมันเป็นใบเกตใหม่เนาะ ค่ะ มันก็เลยเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันกินดิน โปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นค่ะ คันนี้ ได้ยางหน้าใหม่ ได้หางใหม่ จบในราคา 439,000 บาท แล้วก็ได้เช็ครั่วซึมเป็นถ่ายของเหลว แล้วก็ได้ ค่าจัดส่งฟรีในระยะ 1-300 กม.ค่ะ แล้วโปร ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ปี 68 ค่ะ คันนี้แม่ค้าโอนกรรมสิทธิ์ให้ฟรีนะคะ โอนกรรมสิทธิ์ให้ฟรีค่ะ จ่ายในราคาเต็มไม่มีส่วนลดนะคะ ก็คือ 439,000 บาทค่ะ ย้ำนะคะ จ่ายในราคาเต็มค่ะ เพราะปกติเราไม่ได้โอนให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ปกติเราไม่ได้โอนให้ลูกค้า มันจะมีชุดพวกชุดโอนลอยให้ลูกค้าค่ะ ลูกค้าก็เอาไปโอนเองนะคะ ทางร้านจะไม่ได้โอนให้ แต่คันนี้แม่ค้าคือเอาโปรมานำเสนอเนาะ จบในราคา 439,000 บาทค่ะ โอนกรรมสิทธิ์เป็นชื่อลูกค้าให้ฟรีเลยนะคะ ท่านไหนสนใจค่ะ ก็แวะเข้ามาชม มาทดลองขับที่หน้าร้านของเราได้ตลอดเลยนะคะ ค่ะ เพลาปั่นทำงานปกติค่ะ แล้วก็พวกของเหลวทางเราก็ทำให้นะคะ ระบบไฟต่างๆ ไฟหน้า ไฟตา ไฟท้าย ไฟเลี้ยว แต่ติด ทางเราทำให้มันติดหมดทุกอย่างนะคะ เอาไปแบบพร้อมใช้ค่ะ ระบบหม้อน้ำปกติค่ะ ห้องเครื่องภายในจุดมาร์กยังอยู่ครบนะคะ ตัวหม้อน้ำสวยๆเลยค่ะ ตัวหม้อน้ำสวยๆเลยนะคะ 1,800 ชั่วโมงค่ะ เครื่องดีไม่มีอายค่ะ ภายในห้องเครื่องก็สีเดิมหมดนะคะ ชุดโฟวินฮะ
แน่น
ค่ะ พวกชุดโฟวินแน่นล้อแน่นลูกหมากลูกปืนแน่นนะคะ
ใบเกต
ใบเกตใหม่ค่ะ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะคะ ท่านไหนสนใจค่ะ ก็มาชมรถที่ร้านของเราได้ตลอดเลยค่ะ8โมงเช้าไปจนถึง5โมงครึ่งไม่มีวันหยุดค่ะ 0804141669 0850876581 ค่ะ เจ้าของร้านรีวิว สินค้าเองเลยนะคะ ไม่มีเซลล์ค่ะ ร้านของเราไม่มีเซลล์จำหน่ายให้นะคะ เถ้าแก่ร้านเจ้าของร้านรีวิวเองขายสินค้าเองค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ กับสวัสดีทุกๆท่านค่ะ อ้อส่งท้ายหน่อยนะคะ ทางเราจำหน่ายเงินสดค่ะ แล้วก็รับลูกค้าที่ยื่นกู้ผ่านธกสใกล้บ้านมานะคะ ไม่มีไฟแนนซ์ให้นะ ส่วนลูกค้าจะหาไฟแนนซ์เข้ามาเองก็ได้อยู่ค่ะ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะคะ